สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปนะครับ ผมได้ทำนะครับ เชื่อมต่อสายไฟให้กับ power box ของเพื่อนนะครับ คือเพื่อนเนี่ยเขาซื้อกล่อง ทรงนี้มานะครับ ทรงนี้ นิดหนึ่ง นะครับ ทรงนี้มาแล้วปรากฏว่า เพื่อนเขาก็ใส่อุปกรณ์นะครับ พวก ยู เอส บี พวกช่องจุดบุหรี่นะครับ ใส่มาแล้ว แล้วก็ตัวนี้ไว้สำหรับ แจ็ค ดี ซี ไว้สำหรับพวกหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ก็ใส่มาแล้ว แล้วก็ ให้ผมช่วย ต่อระบบไฟให้นะครับ ผมเองก็ไม่ใช่ช่างไฟนะครับ ก็เลย แต่ว่าเราก็ทำ power box มาก็เลยทำให้เพื่อน โดยสายฟงสายไฟเพื่อนเอามาให้หมดเลยนะครับ นะครับ เนี่ยออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้ นะครับ ไล่ก็คือตัวนี้จะเป็นสวิตช์ใช่ไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ก็ไฟนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ฟึบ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 นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมก็พอดีเพื่อนไม่ได้ให้ฟิวส์มา ผมมีฟิวส์ตัวนี้ก็เลย นะครับ จัดการใส่ให้เพื่อนนะครับ นะครับ แล้วนี่ก็คือแบตผม แบตของเพื่อนนี่ผมให้เอากลับ เอากลับไปบ้านก่อนนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ โวลต์มิเตอร์จะทำงานแล้วไฟทั้งสองฝั่ง ทั้งแจ็ค ดี ซี นะครับ ก็จะใช้งานได้ นะครับ เมื่อปิดนะครับ โวลต์มิเตอร์ก็จะดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดการใช้ไฟ นะครับ ส่วนอีกชุดชาร์จ นะครับ ผมก็ ต่อง่ายๆเนี่ยครับ เจาะแบบง่ายๆนะฮะ อันนี้ถ่ายสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คือเราก็ใช้แจ็ค ดี ซี ในการชาร์จ นะครับ คือทุกอย่างที่เพื่อนให้มาสายเสริมไว้ทุกอย่างเพื่อนเอามาหมดเลย นะครับ ผมแค่มาเดินสายไฟบัตรกีให้ แต่ก็ถือวันนี้ใช้เวลานานนะครับ เนื่องจากว่าตัว เครื่องบัตรกีของผมเนี่ยนะครับ มัน มีปัญหานะครับ มันมีปัญหา นะครับ ก็เลยนานนะครับ แล้วก็เพิ่งตัดสินใจตอนหกโมงเย็นไปซื้อ นะครับ ที่บัตรกีใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่งได้ทำเสร็จ นะครับ เราก็เลยมาทำคลิปเป็นคลิปให้ดูว่า ไอ้กล่องเนี่ยมาทำ power box ผมไม่เคยเห็นเนี่ยครับว่าลักษณะกล่องตัวจริง กล่องจริงๆของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงไม่เคยเห็น ไม่มีความรู้สึกนั้นแต่วันนี้รู้สึกว่า กล่องมันน่ารักนะครับแล้วก็พอทำออกมาเนี่ย เออพอเพื่อนเขาซื้อมาทำดูผมเห็นแล้วมันก็ น่ารักดีครับ นะครับแล้วก็ดูแข็งแรง ตอนที่ผมเจาะเนี่ยผมเจาะแค่สองรูนี้นะผมก็ว่ามันก็พลาสติกก็หนาดีนะ ก็ ใช้ได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยเพื่อนก็เบาหวิวเลย ดังนั้นก็โอเคครับซึ่งตัวนี้ผมว่ากล่องตัวนี้ผมว่าใส่แบตเตอรี่ ใส่แบตเตอรี่ ห้าสิบ แอมป์ได้ครับตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็ใช้อะแดปไอตัว ถ้าจะใช้อินเวอร์เตอร์ไฟสองร้อยยี่สิบก็ใช้เสียบ ตรงนี้เอา นะครับ ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับเดี๋ยวรอแบตเพื่อนมาก่อน เราให้กดตั้งนะครับอันนี้ก็คือก็สามารถใช้งานได้แหละ นี่ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วตัวนี้ก็เป็น Type C นะครับผมอาจจะกลับหัวหน่อยนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับใส่สายไฟอย่างเดียว ที่เหลือเพื่อนทำมาหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น คิว ซี สาม เป็น ระบบสัมผัส มันผมว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ครับแต่ว่า พลาดเป็นดับครับหมายถึง ถ้าเผลอเราไปโดนมันมันก็จะดับ นะครับ สวิตช์นี้ก็เป็นคุม นะครับการใช้ไฟทั้งหมดข้างบนนี้ นะครับส่วน ถ้าเราจะชาร์จนะครับชาร์จนี่ผมจะ ออกแบบให้มันมาอยู่ในนี้ นะครับด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ทำแบบง่ายๆตามที่อุปกรณ์มี นะครับผมก็ใช้สวิตช์ง่ายๆแบบนี้เราก็เสียบ อะแดปเตอร์ชาร์จเปิดปุ๊บ ชาร์จเลย แค่นี้ครับทำง่ายๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น power box เล็กนะครับ ก็เลยทำง่ายๆไว้ก่อนส่วน ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นเราก็ค่อยว่ากันครับเพราะว่า มันคิดว่ามันแปลงมันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่วันนี้นะครับ ก็คืออยากจะบอกว่ากล่องนี้พอมาทำ power box แล้วผมว่ามันก็ น่ารักดีนะครับ เนี่ยดูมือผมมือผม นะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดก่อน กล่องมันน่ารักจริงๆนะฮะเนี่ยเนี่ยมือผมสิ สามสิบเซนอันนี้ประมาณยี่สิบเซนได้ไหมนี่ก็สิบกว่าเซน นะครับก็นะครับก็ เอามาให้ดูกันครับ power box power box อีกทรงหนึ่ง น่ารักครับสนใจก็ ลองซื้อหามาทำกันได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ